อุ่นรีบตอบกลับเท่าที่ป้าได้ยินมาสูตรน้ำชาบูที่ต้นใช้เนี่ยคือสูตรเดียวที่พ่อแกและพ่อต้นเขาทำมาเลยนะผมไม่สนหรอกนะว่าต้นเขาอาจจะใช้สูตรไหนแต่ผมจะเคี่ยวน้ำซุปสูตรใหม่ของผมแต่ถ้าครั้งนี้มันยังเข้ามาลอกสูตรได้อีกแล้วก็คงไม่ใช่เพื่อนกันจริงๆตั้งแต่แรกและต้นก็คงยังไลฟ์สดโปรโมทร้านตัวเองทุกวันวันนี้มีเมนูพิเศษเรามีน้ำซุปใหม่ที่เป็นแรงบันดาลใจจากชาบูบ้านๆผสมกับนวัตกรรมใหม่ด้วยนะคะรับรองอร่อยทุกซุปแน่นอนบาสเดินเข้ามาจากข้างหลังและพูดขึ้นมาแรงบันดาลใจหรือแรงลอกเลียนแบบกันแน่ซุปนี้แกเคยบอกเองว่าแกจะไม่ใช้และมันก็โบราณเกินไปแกไม่สามารถจำได้ทั้งๆที่ซุปนั่นน่ะพ่อฉันก็ทำมาเหมือนกันแต่แล้ววันนี้แกก็เอามาใช้เปิดร้านเป็นของตัวเองเนี่ยนะพอต้นได้ยินบาสพูดแบบนั้นรีบตอบกลับทันทีทุกอย่างมันคือการปรับตัวไว้บาสบางทีแกก็ต้องยอมให้หม้อเก่าๆมันแตกเพื่อให้ได้หม้อใหม่ที่ใช้ไรกว่าเดิมมันก็เหมือนกับเราเปิดร้านชาบูนั่นแหละลูกค้าก็อยากได้สิ่งใหม่ๆทั้งนั้นและสิ่งที่สองคนนั้นคุยกันคนในไลฟ์ก็ได้ยินทุกอย่างต่างคอมเมนต์กันรัวๆเรียกสงครามชาบูได้ไหมนะสองหนุ่มเจ้าของร้านชาบูไฟกันแล้วทุกคนหม้อชาบูแตกก็รอบนี้ละวะและสิ่งที่ไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้นในวันที่ฝนตกกระหน่ำอย่างแรงและต้นก็พูดกับพนักงานน้ำซุปนี้ทำไมกินแปลกๆวันนี้ใครเป็นคนเคี่ยวพนักงานรีบตอบกลับพอดีว่าฝนตกไฟดับเครื่องไม่ทำงานน้ำซุปก็เลยออกกลิ่นเปรี้ยวๆหน่อยพี่แต่นี่มันคือคืนวันศุกร์ร้านเราจะขายดีมากลูกค้าเต็มร้านแล้วฉันจะเอาอะไรเสิร์ฟลูกค้าล่ะฮะในหัวต้นกังวลไปหมดว่าลูกค้าจะไปร้านของบาสและนั่นก็คือความจริงลูกค้าไปกินชาบูร้านบาสเต็มไปหมดและวันต่อมาความร้อนในอดีตกำลังถูกทดสอบด้วยมือศัตรูที่เคยเรียกกันว่าเพื่อนในวันที่ต้นไม่อยู่ไฟไหม้ร้านก็มีแต่เบลเท่านั้นที่ฉีดน้ำแล้วก็ล้นร้านไปหมดเบลรีบตะโกนทันทีช่วยด้วยค่ะไฟไหม้ช่วยด้วยค่ะเบลพูดไม่ทันขาดคำก็มีมือปริศนามาช่วยเบลทันทีบาสพูดขึ้นว่าเธอออกไปก่อนเดี๋ยวฉันเข้าไปปิดแก๊สเองเบลรีบตอบกลับนายบ้าไปแล้วหรือไงมันไม่ใช่